สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากินปลาหมึกย่างจ้า อันนี้นี่เป็นปลาหมึกกระดองเด้อพี่น้องเด้อปลาหมึกกระดองอันนี้มีไข่จ้ะ ตัวนี้นี่140 บาท แล้วก็อันนี้ก็เป็นปลาหมึกกระดองแต่ว่าบ่มีไข่นะ100 บาทได้3ตัวนะ แล้วก็ อันนี้เคิดมาหยังบ่พี่น้องนี่3ไม้กะ100 บาทคือกันจ้ะ มาจากผักเครื่องเคียงกะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็มี ยอดกฐินแล้วก็ กฐินอ่อน ผักหอมป้อม น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดจ้ะเป็นกำลังใจให้หล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมาจ้ะมาแซ่บนำกัน ตัวใหญ่มาก หนวดมันจ้ะ โอ้ไข่แน่นมาก ผักติดแข้ว คือไข่มันแน่นอีหลีพี่น้อง ส่ำพอมัน 140 บาทนะพี่น้องจ๋า แต่ว่าพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปแซ่บกันต่อนะ สอบถามกันเข้ามาเยอะว่ากาแฟตัวนี้ช่วยในเรื่องของอะไร เน้นเรื่องของสุขภาพนะพี่น้อง ผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของความดัน เบาหวาน ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลนะ ปวดคอเข้าหัวเข่านะพี่น้อง นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิท ปวดหัวไมเกรนนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญควบคุมน้ำหนักไปในตัว ผู้ใดที่อยากจะลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะ เร่งระบบการเผาผลาญนะ 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรี มีโปรโมชั่นของแถมมากมายนะ ผู้ใดสนใจกะทักแชทใต้คลิปมาเด้อพี่น้องจ๋า หอม มักกินอันนี้มันมากกว่า เวลาเคี้ยวมันจะกึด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 นะ แซ่บดีจ้ะ มักกิน ไข่มันจะแบบนุ่มๆนึบๆนะ แซ่บน้ำลายแตกดีมาก เนี่ยมองเห็นไหมจ๊ะ แซ่บ แล้วหยำดังกึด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 กรุบกรุบกรอบกรอบ กระถินอ่อนจ้ะ ไข่มันหนึบหนับมาก ปุ่มผักใส่หลาย น้ำลายแตกดีดีจ้ะ น้ำลายแตกดีดี เสียงโทรศัพท์ดังกึดๆอยู่ อืม อิ่ม อื้อหือ ขนคิงลุกคักพี่น้องเอ้ย เป็นเมนูที่แบบว่า กับแกล้มชั้นดีนะ น้ำลายแตกอยู่จวดๆนะพี่น้องจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เป็นปลาหมึกย่างนะพี่น้องจ๊ะ อันนี้อิหล่าซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่จะจากกันไปอิหล่าฝากไว้อีกสักรอบเด้อพี่น้อง สำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามาว่า กินจั่งใดคือกินแล้วบ่อ้วนขึ้นนะพี่น้อง แนะนำเลยจ้ะ ตัวช่วยดีๆจากกาแฟเพื่อสุขภาพ B7 นะพี่น้องจ๊ะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความดันเบาหวาน ปวดหัวเข่านะพี่น้อง แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิท ตื่นขึ้นมาไม่ค่อยสดชื่นนะคะ ปวดหัวไมเกรน แล้วก็ควบคุมน้ำหนัก เร่งระบบการเผาผลาญนะพี่น้องจ๊ะ 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรี แล้วก็โปรโมชั่นของแถมมากมายนะพี่น้องจ๊ะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกชงดื่มแบบอิหล่าพากิน อิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า สำหรับคลิปนี้อิหล่ากะเป็นคลิปสุดท้ายที่อยู่กรุงเทพฯเด้อพี่น้องเด้อ อิหล่าก็จะเดินทางแลงนี้แหละจ้ะ กลับสารคามแล้วพี่น้อง คึดฮอดเฮือน คึดฮอดอีพ่ออีแม่หลายจ้ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า